สวัสดีครับผมยังอยู่ที่ เมืองมัณฑะเลย์นะครับ วันนี้ไปวัดกันนะครับ ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล เรามา เยือนเมืองพม่า เมืองแห่งพุทธศาสนา วันนี้ก็ เข้าวัดเข้าวากันนะครับ วัดแรก ที่ไปไหว้พระก็คือวัดชเวนันดอร์นะครับ วัดที่สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง โดยพระเจ้ามินดงเป็นผู้สร้างนะครับ ไม้ก็มาจากการรื้อพระราชวังเก่า ที่เมืองอมรปุระนะครับนำมาก่อสร้างเป็นวัดที่ พระเจ้ามินดงทรงเสด็จ มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นวัดนี้จึงมีความสวยงามหลากหลาย ด้วยสถาปัตยกรรม ของช่างแห่งมัณฑะเลย์ มีการแกะสลักปิดทองงดงามนะครับด้วยศิลปกรรมการ แกะสลัก ของช่าง ที่มีฝีมือนะครับ และเป็นวัดเดียวที่รอดจากภัยสงครามนะครับ เนื่องจากวัดและสถานที่ในแถบนี้ ถูกระเบิดจากฝ่ายสัมพันธมิตรทำลายลงทั้งหมด ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สมัยก่อน วิหารไม้สักที่อยู่ในพระราชวังมัณฑะเลย์นะครับ และก็ได้ย้ายมายังสถานที่ปัจจุบันก่อนที่ พระราชวัง จะถูกทำลายนะครับ วัดนี้ก็คงความงามมาให้ ลูกหลานได้ชม ในปัจจุบันนะครับจากนั้นเราก็มาไหว้พระอีกวัดหนึ่งนะครับ ก็คือวัดกุโสดรนะครับเป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่ง ของประเทศพม่านะครับ เจดีย์ของวัดนี้ ใช้รูปแบบ เช่นเดียวกับ เจดีย์ชเวสิกองในพุกาม และยังคงเป็นที่ตั้งของ หนังสือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จากการสังคายนาพระไตรปิฎก และได้มีการจารึกข้อความทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ลงบนแผ่นหินอ่อน ขนาดใหญ่ จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แผ่น ที่ตั้งอยู่ใน รายรอบพระเจดีย์นะครับอยู่ในมณฑปนะครับ เจดีย์กุโสดอสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการสร้างพระราชวังมัณฑะเลย์นะครับ เพื่อให้เป็นอนุสรณ์สถานการสังคายนาพระไตรปิฎก เป็นครั้งที่สี่ของโลกนะครับ ก็สร้างเป็นเจดีย์สีทองสูง สามสิบ เมตร รายล้อมไปด้วยมณฑปสีขาวทั้งสี่ทิศนะครับ ซึ่งแต่ละมณฑปก็จะประดิษฐานหินอ่อน ที่จารข้อความจากพระไตรปิฎกนะครับ ก็เป็นเจดีย์ที่งดงามเก่าแก่และสำคัญอีกแห่งหนึ่งของพม่านะครับ ในเมืองมัณฑะเลย์ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาไหว้พระนะครับ ที่วัดนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล เป็นบุญแก่ตัวเองแล้วนะครับ ที่ได้มาเยือนสถานที่สำคัญอันเป็นที่เคารพสักการะของคนชาวพุทธนะครับ สำหรับวันนี้ เราก็คงจะกลับที่พักก่อน ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ